สวัสดีครับ ผมนายปริพัตร อาจคงหาญ นักเรียนโรงเรียนโคราชรังสฤษฎิ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 7 ครับ วันนี้ผมมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดครับ ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ทำลายทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เสพ ทำให้ร่างกายทรุดโทรม สมองทำงานช้า ขาดสติในการตัดสินใจ และอาจนำไปสู่พฤติกรรมรุนแรง หรือการก่ออาชญากรรมได้ครับ หลายคนต้องสูญเสียอนาคต สูญเสียการเรียน งาน และทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อน จากการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ อีกทั้งยาเสพติดยังเป็นต้นเหตุของปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมย การทำร้ายร่างกาย ความไม่ปลอดภัยในชุมชน รวมไปถึงภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาและแก้ไขปัญหาจากภาครัฐครับ ทำให้สังคมของเราขาดความสงบและความน่าอยู่ ผมจึงคิดว่าควรมีการรณรงค์ให้เลิกยาเสพติดครับ ควรเริ่มตั้งแต่ให้ความรู้ที่ถูกต้องตั้งแต่วัยเยาว์ สร้างความเข้าใจถึงผลเสียของยาเสพติดอย่างชัดเจน และควรเปิดโอกาสให้ผู้ที่หลงผิดได้เข้ารับการบำบัดและฟื้นฟู เพื่อกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติครับ นอกจากนี้คนในสังคมควรเป็นกำลังใจไม่ตีตราผู้ที่หลงผิด แต่ควรสนับสนุนและชักชวนให้ผู้ที่หลงผิดห่างไกลจากยาเสพติดครับ เพื่อสังคมของเราที่ปลอดภัย และอนาคตที่ดีขึ้น อนาคตที่ไม่มียาเสพติด หรือการก่ออาชญากรรมครับ ขอบคุณครับ